สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านเสี้ยวน้อยค่ะ กลุ่มของเราได้ไปกู้เงินของกองทุนบทบาทสตรีมาปี หกสี่นะคะ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนบาทจ่ายไปสี่งวด เดี๋ยวนี้จ่ายจบไปแล้วกำลังทำโครงการใหม่ขึ้นมาอีก สมาชิกลงชื่อด้วยกันห้าคนค่ะ กู้มาแล้วเราเอาไปซื้อเส้นไหมเส้นพุ่งนะคะ เส้นยืนมันก็ได้มาทอผ้าไหมเราก็ขายได้ ก็กู้มาหนึ่งแสนเราก็ขายได้ประมาณจะสองแสนกว่าบาทค่ะ ก็เป็นกำไรแล้วก็เอาต้นทุนไปส่งให้กับกองทุนบทบาทสตรีค่ะ เหลือนั้นเราก็เอาทำทุนต่ออีกค่ะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้านะคะ เราจะทอเป็นผืน ทั้งสีธรรมชาติทั้งสีเคมี จากนั้นเราก็จะมาทำเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋า เพื่อประยุกต์ขึ้นในการ ที่มีวัสดุอยู่ตามท้องถิ่นของเราที่หาได้นะคะ ก็เอาเป็นพวกผ้านี่มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จำหน่ายในกลุ่มของเราค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราถ้าได้มาแล้วเราก็ไปเอาขึ้นทะเบียนโอท็อปกับกรมพัฒนาชุมชนนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองชัยภูมินะคะ แล้วก็ไปขอมผช จาก อุตสาหกรรม แล้วก็ไปขอตานกยุงพระราชทานจากกรมหม่อนไหมค่ะ ก็ไปออกงานตามที่งานโอท็อปของส่วนราชการของพชนะคะ ที่จัดงานขึ้นไปกับกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงพาณิชย์เราก็ไปค่ะ เราเป็นซีพอร์ตระหว่างประเทศด้วยค่ะ นอกจากขายในงานโอท็อปต่างๆ เราก็มีขายออนไลน์นะคะ ต่อหน้า เฟซบุ๊ก นะคะ มีส่งทางไปรษณีย์ให้เขาด้วย แล้วก็มีการโอนเงินส่งของให้ด้วยค่ะ ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ที่อนุมัติโครงการของเราได้ ต่อยอดอาชีพของกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านเสี้ยวน้อย ได้มีกองทุนเพิ่มขึ้นมานะคะ ได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ